สวัสดีครับ ที่เห็นตัวนี้เป็น จี พี เอส SinoTrack ขนาดพกพาขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอส ที เก้าศูนย์สาม ผมใช้งานมาก็ สาม ปีแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ สอง ที่เพิ่งซื้อมาถือโอกาสเอามารีวิว แล้วก็เอามายืนยันว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ราคาของเขาก็จะสูงกว่าชาวบ้านนิดนึง แต่ไม่ได้สูงมาก ถือว่าถ้าใช้งานเนี่ยคุ้มครับ แบตเตอรี่ถือว่าเสถียรพอสมควร แล้วก็รับสัญญาณ จี พี เอส ดีนะครับ มีสัญลักษณ์ คิว ซี ผ่านมาเป็น จี พี เอส ไทยนะครับ ตรงนี้เป็น จี พี เอส ที่เอาไว้แขวน เอาไว้ห้อยกระเป๋า หรือว่าเอาไว้พกพา ระยะการใช้งานแบตเตอรี่ถ้าเกิดใช้งานต่อเนื่อง แล้วให้อัปเดตสถานะเร็วทุกๆ สิบ วินาทีก็จะอยู่ได้ประมาณ สอง วันนะครับ ฉะนั้นคุณก็ลองปรับให้อัปเดตสถานะช้าลงหน่อยนะครับ กลายเป็นว่าทุกๆ สิบ นาที หรือลองปรับเปลี่ยนเป็นทุกๆ สามสิบ นาที หรือทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะทำให้ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ เขาจะมีระยะ standby แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนที่มีการสั่นไหวนะครับสำหรับ จี พี เอส ตัวนี้ก็การใช้งานง่ายมากครับ พอคุณได้ จี พี เอส มาคุณก็เอาซิมมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นซิมขนาดไมโครขนาดกลางนะครับ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ ในการใส่ซิมก็ให้หันซิมไปทางด้านนี้ ด้านที่เป็นชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ก็คือท่านี้แล้วก็คว่ำลงนั่นเอง คว่ำลงแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าซิมมาทางด้านพอร์ตชาร์จด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ซิมเข้าไปตามปกติครับ กดให้แน่นนะครับ ดันเข้าไปด้วยเล็บ เขาก็จะเด้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกมาแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟ จี พี เอส ติดขึ้นมา แล้วก็ค้นหาสัญญาณนะครับ ถือว่าตัวนี้ผมมองว่าคุ้มนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องต่อรายปีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาขายขาดมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับ การใช้งานพอคุณใส่ซิมเสร็จแล้ว ระบบออนไลน์เสร็จแล้ว เขาก็จะออกเน็ต แล้วก็ส่งสัญญาณขึ้น ส่งพิกัดขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอาเบอร์ ไอ ดี ตรงนี้ ซึ่งผมปิดไว้ตรงนี้เนี่ย มาล็อกอินแอปนะครับ แอปที่ใช้งานก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า SinoTrack Pro นะครับ ผมใช้งานตัวนี้มาก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ถือว่าแอปเสถียรมาก มีฟังก์ชันให้เลือกใช้แล้วก็ตั้งค่าง่ายด้วยนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้ว จะมีกำหนดช่วงเวลาที่ผมชอบเนี่ยก็คือการตั้งค่าช่วงเวลาการอัปโหลด track นะครับ เขาเอาแบบมาใหม่ คุณสามารถตั้งค่าให้อัปโหลดแบบนี้ได้เลย สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ สิบ นาที หกสิบ นาที หรือปิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งเมนูใหม่ค่อนข้างใช้งานได้ดีฟังก์ชันแจ๋วเลยนะครับ เป็นภาษาไทยหมดแล้ว แล้วก็ตอนใช้งานจริงๆเนี่ยการรับสัญญาณของเขาค่อนข้างตรง ผมตั้งใจจะเอามาเสียบชาร์จเอาไว้กับพอร์ตที่จุดบุหรี่แล้วก็ซ่อนเอาไว้ในรถ ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาเราขับรถก็จะมีการชาร์จพอร์ตนี้แบตก็จะเต็มตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดว่าเราปิดเครื่องยนต์เขาก็อยู่ได้วันหนึ่ง ผมขับรถวันเว้นวัน หรืออาจจะเกือบทุกวันก็ได้นี่แหละครับ ข้อดีของเขาตรงนี้ก็คือแบตทนพอสมควร สอง วันนี้ถือว่า standby ได้ เราเอาไปเที่ยวด้วยเราซ่อนเอาไว้นะครับ ผมใช้งานมาก็ตรงนี้นะครับ สาม ปีแล้วแบตเตอรี่ไม่บวม รู้สึกว่าใช้งานได้ปกติ แบตก็ไม่ได้ลดน่าเกลียดนะครับ รู้สึกว่าก็เท่าเดิมนะ ผมก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้เพิ่มยืนยันว่าตัวเองซื้อมาใช้นะครับ ก็เอามารีวิวให้ชม ส่วนอุปกรณ์ที่ได้มาในกล่องก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาก็จะมี manual คู่มือนะครับ คู่มือเขาก็จะบอกว่าในการล็อกอินครั้งแรกให้ใส่ ไอ ดี แล้วก็ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณก็ไปเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนแอปก็ตามนี้มีให้มีคำแนะนำเรื่องการส่ง command นะครับ แล้วก็สายสายตรงนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับจุกสีดำตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบเข้าไปเป็นสายคล้องคอนะครับ แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี A to Micro ยู เอส บี นะครับ ก็ตามนี้เส้นใหญ่พอสมควร สุดท้ายครับจะเป็นซองหนังครับ ซองหนังก็เอาไว้ใส่กรณีที่คุณจะใส่เข็มขัดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ จี พี เอส แล้วก็ร้อยเข็มขัดได้เลยนะครับ ร้อยเข็มขัดหรือร้อยสายกระเป๋าก็ได้นะ บริเวณนี้นะครับ อ๋อมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวกาสองหน้าครับ กรณีที่คุณจะติดกับรถยนต์ก็สามารถแปะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ยังไม่เคยใช้กาสองหน้า แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับ คุณสามารถที่จะใช้งานใส่ในกระเป๋าห้อยคอ แล้วก็ร้อยกระเป๋ารวมถึงแปะกาสองหน้าเท่านั้น ไม่สามารถติดกับรถยนต์ได้นะครับ ไม่มีแม่เหล็กนะสำหรับแอปในมือถือนะครับ ก็จะมี SinoTrack Pro แต่จริงๆผมเห็น SinoTrack อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างนะ ผมก็โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากโหลดมาก็จะมีตอบโอเคนิดหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ผู้ใช้ก็คือ ไอ ดี เมื่อสักครู่ที่ผมแนะนำไป แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตามคู่มือนะครับ ดู ไอ ดี ด้านข้างตัวนี้ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่ อย่าให้หายจริงๆถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่รหัสผ่านเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกทีนึงหลังจากเข้าแอปได้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอป แล้วก็ล็อกอินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามที่แนะนำไว้ในคู่มือนะ หลังจากที่เราเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มีตำแหน่งบอกด้วยนะครับ ซึ่ง
จุดแรกที่เราจะต้องเข้ามาดูก็จะมีเมนูด้านล่างกับเมนูด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งทุกๆ สามสิบ วิตัวนี้เขาก็จะมีการ refresh data นะครับ ถ้าไอคอนตัวนี้เป็นสีเหลืองแสดงว่า จี พี เอส เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะสัญญาณหายไป ถ้าเกิดว่า จี พี เอส เชื่อมได้จะเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ออนไลน์อยู่ เขาบอกว่าออนไลน์แสดงว่า จี พี อาร์ เอส ทำงานส่งข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ใช้งานแล้วก็มีการขับรถมีการเคลื่อนตำแหน่งมาประมาณเกือบวันนะครับ ก็ประมาณนี้แสดงว่าก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานแบบ movement นานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้รถหยุดอยู่หยุดแล้ว แล้วก็เข้าไปแผนที่ได้ดาวเทียมได้นะครับ ถ้าเป็นดาวเทียมก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วถ้าเป็นแผนที่ก็กลับมาเป็นแผนที่แบบนี้นะครับ ดาวเทียมก็จะเห็นเป็นลักษณะภาพที่เป็น geographic จริงๆนะครับ ตำแหน่งเล่นซ้ำ เล่นซ้ำก็คือให้ดูว่าเราไปไหนมาไหนบ้างนะครับนี่ครับ เราเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็หยุดพักตรงตำแหน่งไหนนะครับ เขาจะบอกว่าตำแหน่งแต่ละจุดที่เราหยุดพักหรือเราเดินทางแบตเตอรี่อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนเริ่มต้นแบตเตอรี่อยู่ เก้าสิบสาม นะครับ ลองดูนะ ผมเลื่อนมาวนไปวนมาวนไปวนมานะครับ ปัจจุบันก่อนที่เราจะหยุดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่นะครับ อาจจะเป็นตำแหน่งปัจจุบันตอนนี้เลยก็ได้นะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นี่นะครับ ผมไม่ได้ขยายให้ดูนะ การเล่นซ้ำมีประมาณนี้ ส่วนชุดหมายถึงการตั้งค่านะครับ เราสามารถเข้ามาเมนูการตั้งค่าได้ ตัวนี้เป็นการใช้งานเพื่อที่จะให้มีการตอบสนอง เราสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านแอปได้ ไม่จำเป็นต้องส่งผ่านมือถืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นอีกเยอะเลย ตัวนี้สามารถดูรายงานได้ สามารถตรวจสอบได้ดูรายงานนะครับ รายงานการเดินทางที่ผ่านมานี่นะครับ เดินทางไปกี่กิโลในเวลาเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็ถามว่าจำเป็นหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่แต่ละคนนะครับสำหรับการดูตำแหน่งย้อนหลังเขาสามารถดูได้ทั้งหมด เก้าสิบ วันเท่าที่ผมเจอสเปคนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ในการดูย้อนหลังนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูเล่นซ้ำ จากนั้นก็เลือกเวลา คุณก็ใส่เวลาลงไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นระยะทาง จะเห็นแผนที่ที่เป็นการเคลื่อนที่ในวันที่คุณต้องการนะครับ
ส่วนการล็อกอินเข้าใช้งานระบบ จี พี เอส ของ SinoTrack ทางเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้เปิดเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ด้านบนเลยนะครับ sinotrack dot com เขาจะเข้ามาสู่หน้านี้โดยอัตโนมัตินะครับ
หลังจากนั้นก็จะเห็นเมนูด้านบน ซึ่งบอกว่าสามารถดาวน์โหลด Mobile Client ได้ทั้ง Apple และ Android นะครับ จริงๆเรา search หาในมือถือก็ได้ แต่ว่าหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ให้เข้าเว็บมาดูนะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น SinoTrack Pro นะครับ แล้วก็ใส่รหัส ไอ ดี ซึ่งอยู่ข้างตัว จี พี เอส ของเรานะครับ ตัวนี้จะเขียนไว้อยู่แล้วมีทุกตัวนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นรหัสเริ่มต้น นอกจากว่าคุณจะเข้าทางมือถือและไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาตามนี้นะครับ หลังจากกดโอเคแล้ว ระบบก็จะนำเข้าสู่หน้าแรกของ SinoTrack เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติก็จะเข้ามาเป็นตำแหน่งที่อยู่ทางอเมริกานะครับ ถ้าลองดูตามแผนที่นะครับ ไม่ต้องตกใจเนื่องจากว่าเรายังไม่ระบุว่าเราจะโฟกัสที่ตัวไหนนะครับ ให้คุณกดที่ตัวสัญญาณตัวนี้นะครับ แล้วจะขึ้นหน้าตาที่ลักษณะคล้ายกับบนมือถือเราเลยนะครับ ก็จะมีตัว จี พี เอส อยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าแรกสามารถเข้ามาดูเมนูทางขวาได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูแต่ละส่วนได้คล้ายๆกัน จะมีตัวออฟไลน์อยู่หนึ่งนะครับ ออนไลน์ไม่มีเนื่องจากว่าผมตั้งโหมดเป็นออนไลน์เฉพาะกรณี movement นะครับ กรณีเคลื่อนไหวเท่านั้น ตอนนี้น่าจะอยู่ในโหมด standby นะครับ สามารถดูเล่นซ้ำได้นะครับ ถ้าคุณดูในส่วนของเล่นซ้ำก็คือการดูย้อนหลังนั่นเองนะครับ ก็ให้เลือกวันว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับ อยู่ที่การบันทึกว่าคุณมีการบันทึกไว้หรือไม่นะครับ ให้เลือกอุปกรณ์ก่อน ผมจะเลือกตัวนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดแผนที่มาเท่าที่พอจะหาได้นะครับ ลองสังเกตดูก็จะมีเนี่ยนะครับ เป็นแผนที่บอกว่าไปไหนบ้างนะครับ ก็โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเพลย์ดูได้นะครับ ก็จะมีการวิ่งประมาณนี้ อ่า นี่นะครับ ถ้าคุณขยายเนี่ย คุณจะเห็นว่าแผนที่วิ่งไปไหนตำแหน่งไหนบ้าง เวลาเท่าไหร่ ค่อนข้างชัดนะครับ ในขณะเดียวกันสามารถดูรายงานได้ อันนี้ลองไปกดดูเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเรามาคุยกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำส่วนที่ผมพอจะทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ